สวย เร็ว โอ้ยเป็นฝูงเลยปลาโอ้โหยอุ้ย โอ้ สวยอ่ะสีฟ้าปลาสีฟ้า หรือเปล่าวะ เดี๋ยวต้องให้มันกระโดดขึ้นเรือลูกเมื่อกี้มันขึ้นเรือหมามาแล้ว นั่นมันอยู่ข้างใต้เป็นฝูงเลยถ้าลูกมองดีๆ เนี่ย ปลากระโดดขึ้นมาบนเรือเลย